มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้ขอกลับไปที่เรื่องราวของทางด้านม็อบชนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้จะมีการส่งฟ้องทางด้านม็อบราษฎรนะครับที่ไปชักธง ปฏิรูปกษัตริย์ นะครับสถาบันกษัตริย์อยู่ที่ข้างตึกหน้าตึกของอธิการบดีมข.ครับ และก็ตำรวจเองก็มีการจับกุมแล้วก็จะมีการส่งฟ้องที่นี้ครับแต่ว่าเราจะย้อนรอยอดีตนะครับไปเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับผม นะฮะตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเขาได้เริ่มมีการชักธงครับ อยู่ที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็เป็นกลุ่มม็อบของเยาวชนลูกหลานเรานี่แหละครับชาวอีสานเรานี่แหละครับซึ่งก็ ไป ชักธงขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ เออวันที่สิบสองโทษทีฮะวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่มข.หรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นครับกลุ่มขอนแก่นพอกันทีนะครับนำโดยนายวชิรวิทย์เทศศรีเมืองหรือว่าเซฟครับ พร้อมด้วยสมาชิกก็มีแค่ห้าคนนั่นแหละครับ ร่วม ร่วมกันนำผ้าแดงที่มีข้อความต่อต้านสถาบันไปผูกแทนธงชาติพร้อมกับชักธงครับขึ้นสู่ยอดเสาเป็นเสาธงหน้าตึกอธิการบดีของมข.เขาและก็มีการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับเซฟนะครับ เขาใช้คำว่าเซฟ เอ่อ น่าจะเป็นเซฟเทศศรีเมืองครับผมคาดว่านะฮะเอานามสกุลนี้มาเป็นชื่อเซฟเทศศรีเมืองขณะที่ เฟซบุ๊ก ขอนแก่นพอกันทีได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความว่าธงปฏิรูปกษัตริย์ถูกนำขึ้นสู่ยอดเสาหน้าตึกอธิการบดีมข.เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มใบได้ก็ต่อเมื่อมีการปฏิรูปกษัตริย์ให้แล้วเสร็จเราไม่ได้เกลียดชังธงชาติแต่เราต้องการให้ธงชาติเป็นธงชาติที่สง่างามอย่างแท้จริงในระบอบประชาธิปไตยตามหลักสากลนิยมครับ นี่ เป็น ข่าวแรกนะครับที่ออกมานะครับเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ แล้วหลังจากนั้นครับ ตำรวจเองที่นี่ครับหลังจากนั้นครับเราไปดูข่าวต่อไปที่นี่ครับ ตำรวจเองก็หลังจากที่เป็นข่าวมาเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับต่อมาครับวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ตำรวจเองก็สั่ง สามนิ้วขอนแก่นยุติการชุมนุมปล่อยหมู่เฮาห้ามชักป้าย ปฏิรูปสถาบันแทนธงชาติครับนะฮะนี่เป็นความคืบหน้าต่อมานะครับในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์พันตำรวจเอกนพเก้า โสมนัสนะครับรองผู้การจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นได้เข้าเจรจากับแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่ประกอบด้วยแกนนำกลุ่มราษฎรโขงชีมูลแกนนำกลุ่มขอนแก่นพอกันทีแกนนำกลุ่มคณะราษฎรขอนแก่นและก็แกนนำกลุ่มดาวดินครับรวมทั้งภาคีเครือข่ายนักเรียน เค เค ซี เพื่อแจ้งให้ยุติการชุมนุมอีกครั้งตามพรกฉุกเฉินและก็พรบควบคุมโรคติดต่อรวมทั้งการห้ามแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันในการชุมนุมในครั้งนี้ครับ อันนี้จากไทยโพสต์นะครับ หลังจากที่ผู้ชุมนุมจากพื้นที่ต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทยอยกันมาชุมนุมกันที่ลานหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยภายในศาลเจ้าศาลหลักเมืองถนนศรีจันทร์ครับ ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นตามกำหนดจะมีการจัดกิจกรรมปักหลักค้างคืนและก็ติดแฮชแท็กนะครับปล่อยหมู่เฮา ต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับตามข่าวเดิมนะครับท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าที่ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบโดยรอบบริเวณสถานที่ของการจัดการชุมนุมอย่างเข้มงวดโดยที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการนำห่วงยางเป็ดสีเหลืองครับมาวางไว้เวทีกลางและก็เพียงการนำธงสีแดงที่มีข้อความในการ ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาติดตั้งโดยรอบที่สถานของการชุมนุมและก็มีกลุ่มกาดนะครับวีโวอีสานครับในชุดเครื่องแบบเต็มยศกระจายกำลังอยู่รอบสถานที่ของการจัดการชุมนุมเพื่อกำกับควบคุมการชุมนุมอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันครับ ทางด้านพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจครับผู้กำกับสภอ.เมืองขอนแก่นก็บอกว่าการเข้าเจรจาในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วคุณนพร เป็นการย้ำเตือนให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้รับทราบถึงสถานการณ์และก็เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่ทุกคนต้องทำตามมาตรมาตรมาตรการพรกฉุกเฉินมุ่งระงับยับยั้งโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนอย่างรวดเร็วครับและก็เด็ดขาดด้วยตามที่ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรเพื่อกำหนดให้มาตรการต่างๆที่จำเป็นนะครับ ในการระงับยับยั้งมีการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า ซึ่งการระบาดแบบกลุ่มก้อนในเขตหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่จำเป็นต้องมีมาตรการที่เข้มงวดเพื่อการสกัดและก็ยับยั้งการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและก็เด็ดขาดทั้งๆที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคมาโดยตลอดครับ เพราะว่าขอนแก่นนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวัด น่าจะเป็นอันดับสองนะครับที่มีการระบาดสูงสุดในอีสานอันดับหนึ่งคือโคราชอันดับสองคือขอนแก่นอันดับสามได้แก่อุดรนะครับอันดับสี่น่าจะเป็นอุบลเรานี่แหละครับ โดยทางด้านท่านผู้กำกับเองก็บอกว่าอาศัยอำนาจตามมาตรา เก้า แห่งพรก.นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และก็มาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติและก็ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ให้พนักงานเจ้าที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อและก็ผู้ดูแลรับผิดชอบสถานที่กิจกรรมหรือว่ากิจการต่างๆดำเนินเพื่อให้ผู้ใช้บริการผู้เดินทางและก็ประชาชนทั่วไปปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเพื่อลดความเสี่ยงครับและตอนนี้หลายจังหวัดนะครับ ให้ สามารถปรับได้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทครับ คนไหนที่ไม่สวมหน้ากากออกจากบ้านนะครับตำรวจเจอตำรวจสามารถจับและก็ปรับได้ครับสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ ทางนี้เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของการติดเชื้อนะครับอันนี้เขาเองท่านผู้กำกับเองก็ทำหน้าที่ของเขานะครับโดยให้ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงและก็หน่วยงานความมั่นคงและก็เจ้าที่ที่รับผิดชอบจึงขอแจ้งให้กลุ่มผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมในครั้งนี้อันนี้พูดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ในขณะที่ทางด้านนายวชิรวิทย์เทศศรีเมืองหรือว่าเซฟนะครับแกนนำของกลุ่มราษฎรขอนแก่นที่เพิ่งถูกตำรวจแจ้งข้อหาพรบธงหลังจากมีการจัดกิจกรรมชักป้ายผ้าปฏิรูปสถาบันนะครับแทนธงชาติที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทางด้านวชิรวิทย์นะครับก็กล่าวว่าแม้ว่าการเจรจาการเจรจากับเจ้าที่กับกลุ่มแกนนำขณะนี้มีการเจรจามาแล้วสองรอบครับแต่ทุกคนยังคงกำหนดกิจยังคงกำหนดจัดกิจกรรมชุมนุมต่อไปโดยการควบคุมและก็ป้องกันอย่างรัดกุมและก็เข้มงวดครับ โดยกิจกรรมในวันนี้จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปและก็จะมีการพักค้างคืนที่นี่ครับไปจนถึงวันพรุ่งนี้เพื่อเรียกร้องสามข้อหลักคือปฏิรูปสถาบัน และก็การให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีทุกคนลาออกจากตำแหน่งและก็ ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ รวมทั้งเรียกร้องให้ปล่อยแกนนำคณะราษฎรทั้งสี่คนที่ศาลยังคงมีคำสั่งคุมขังอยู่ในเรือนจำขณะนี้ครับ กลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้จะมาจากทุกจังหวัดในภาคอีสานไม่เพียงแค่มหาสารคามเนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งการชุมนุมในวันนี้ก็คือ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับทุกคนมาด้วยใจเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องโดยจะมีการเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปตามถนนศรีจันทร์และก็จะไปหยุดอยู่ที่สวนเรืองแสง ภายในสวนสาธารณะประตูเมืองเพื่อจัดกิจกรรมการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับและก็เคลื่อนไหวตามข้อเรียกร้องในด้านต่างๆจากนั้นก็จะกลับมาปักหลักชุมนุมกันแบบค้างคืนต่อไป โดยในการเดินขบวนครั้งนี้ครับจะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่เราทุกคนต้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่อย่างสง่างามภายใต้รัฐธรรมนูญโดยไม่ได้เป็นการกระทำที่ล้มล้างล้มล้างหรือว่าต่อต้านแต่ประการใดครับ นี่คือการเจรจารอบที่สองนะครับ แล้วล่าสุดนี้เป็นอย่างไรทีนี้ครับอ่ะเราไปดูกันทีนี้ครับ ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ จากไทยโพสต์ไปที่ Manager ออนไลน์ครับ ล่าสุดนี้บอกว่าสั่งฟ้องแกนนำม็อบสามนิ้วขอนแก่นชักธงแดงปฏิรูปกษัตริย์ขึ้นแทนธงชาติหน้าตึกอธิการบดีครับตอนนี้สั่งฟ้องครับ นะฮะ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานนะครับพนักงานอัยการขอนแก่นสั่งฟ้องสามแกนนำม็อบสามนิ้วที่เหิมเกริมครับชักธงแดงปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ขึ้นแทนธงชาติบนตึกอธิการบดีตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ตามที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่ครับ ส่วนอีกสองคดี ทั้งม็อบบุกป่วนโรงพักย่อยมข.และก็โรงพักเมืองขอนแก่น สั่งตำรวจกลับไปสอบปากคำพยานและก็หาหลักฐานเพิ่มเติมครับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ฮะม็อบสามนิ้วครับ ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนของสภอ.เมืองขอนแก่นส่งมอบสำนวนสอบสวนให้แก่พนักงานอัยการในสามคดีเกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรขอนแก่นก็ประกอบไปด้วยหนึ่งคือคดีการชุมนุมที่สวนเรืองแสง และก็ได้บุกไปยังสภอ.เมืองขอนแก่นในยามวิกาลของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง คดีของการชุมนุมที่ สถานีตำรวจภูธรย่อยมข.เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็สาม คดีเกี่ยวกับพรบธงชาติกรณีของการปลดธงชาติไทยลงและก็ไปชักธงปฏิรูปกษัตริย์ขึ้นแทนบนตึกอธิการบดีมข.ครับหลังเก่านะครับเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่คุณพรรายงานไปแล้วครับ และก็เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนของสภอ.เมืองขอนแก่นได้นำแกนนำคณะราษฎรของขอนแก่นในฐานะผู้ต้องหาเข้ารายงานตัวต่อพนักงานอัยการสิบสองคนจากทั้งหมดสิบหกคนครับ จากสิบหกคนนำมารายงานตัวนี้คือสิบสองคนนะครับ และก็ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ทีนี้ครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ที่สำนักงานอัยการขอนแก่นนะครับพนักงานอัยการได้มีการนัดผู้ต้องหามารับฟังคำสั่งฟ้องโดยพนักงานอัยการได้มีคำสั่งฟ้องนาย วชิรวิทย์ศรีเมืองเทศนายชัยธวัฒน์รามเริงซึ่งก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนายเชษฐากลิ่นดีนักศึกษาจาก มหาวิทยาลัยมหาสารคามจากฐานความผิดนะครับจากฐานความผิดคือชักธงชาตินะครับนี่ก็คือสามคนนี้ครับ ในฐานความผิดนี้ชักธงปฏิรูปกษัตริย์ขึ้นแทนธงชาติหน้าตึก คณบดีมข.ความจริงแล้วเป็นหน้าตึกอธิการบดีนะครับ ขณะที่คดีการชุมนุมสร้างความไม่สงบบุกรุก สถานีตำรวจภูธรย่อยของมข.และก็ก่อม็อบสร้างความไม่สงบหน้าสภ.เมืองขอนแก่นนั้นนะครับพนักงานอัยการสั่งให้สอบปากคำพยานและก็หาหลักฐานเพิ่มเติมครับ ก็เรียกว่าสามคดีส่งฟ้องเพียงแค่คดีเดียวก็คือคดีที่ชักธงปฏิรูปกษัตริย์นะครับ ในขณะที่ทางด้านนายเสถียรพงษ์ล้อสิริรักษ์ครับทนายความเครือข่ายศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับบอกว่ากรณีของผู้ต้องหาอีกสี่คนที่ยังไม่มารายงานตัวต่อเจ้าพนักงานนั้นครับเนื่องจากว่าบางคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องรอกักตัวครบ สิบสี่ วันครับและก็บางคนก็ติดนัดคดีอื่นเบื้องต้นได้มีการนัดหมายทั้งสี่คนให้มารายงานตัวต่อพนักงานอัยการในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้ครับ โดยทางด้านนายเสถียรพงษ์ได้ระบุเพิ่มเติมกรณีของการของคดีชักธงปฏิรูปกษัตริย์ขึ้นแทนธงชาติไทยบนตึกอธิการบดี เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพนักงานสอบสวนได้บรรยายพฤติการที่กล่าวหาว่านายวชิรวิทย์กับพวกได้นำธงผ้าพื้นสีแดงความยาวนี่ หนึ่งจุดห้า เมตรความกว้าง หนึ่ง เมตรครับซึ่งทำขึ้นเองและก็เขียนข้อความด้วย สีน้ำสีขาวว่าปฏิรูปกษัตริย์ เพื่อมาร่วมเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ที่บริเวณลานริมบึงสีฐานฝั่งทิศตะวันออกครับ และก็ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายวชิรวิทย์และก็ผู้ต้องหาอีกสองคน นำเอาธงพื้นสีแดงที่ว่านี้ครับ ไปที่เสาธงที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของตึกอธิการบดีหลังเก่าซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ชุมนุมนี้ประมาณ สาม กิโลเมตร และก็ไปนำธงชาติลงแล้วก็ชักธงปฏิรูปกษัตริย์ขึ้นไปแทนครับจึงนำไปสู่การมีคำสั่งฟ้องดังกล่าวจากสามข้อกล่าวหานะครับ สองข้อกล่าวหาให้หาหลักฐานเพิ่มเติมสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่ากรณีของการชักธงปฏิรูปกษัตริย์นั้นส่งฟ้องครับ นะฮะส่งฟ้อง นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่มข.ที่ขอนแก่นนะครับ ก็เป็นม็อบสามนิ้วม็อบราษฎรนะครับ ตามข้อเรียกร้องที่กล่าวไป นะฮะมีด้วยกันสามข้อหนึ่งก็คือให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์สองให้พลเอกประยุทธ์และครม.ลาออกสามให้มีการเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็สี่ ขอให้ปล่อยเพื่อนเราครับผมตอนนี้เป็นสี่ข้อแล้วนะครับ แต่ว่าการชุมนุมนั้นก็คือ <coughs> อัยการให้หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมแต่ว่าคดีชักธงนี้นะครับ ให้ ส่งฟ้องครับ ซึ่งหลักฐานชัดเจนนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีรถนะฮะมีราต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้นะครับไปที่ทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับ ทั้ง ยางแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยและก็รวมทั้งในส่วนของทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับท่านสามารถที่จะเลือกได้รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับ ซึ่งก็ดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับ โทรสอบถามครับ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ห้า สอง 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 ครับ สำหรับผู้ที่มีการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับผมเองก็พกพาประจำนะ ขายเองใช้เองนะครับตัวจริงเสียงจริงไม่มีสตันแมนครับ นี่ครับอ่ามีแห้งยาวตัวพี่น้องนะครับถ้าเผื่อใครที่ <coughs> อายุมากแล้วยิ่งเหมาะมากครับผม เหยาะใส่ผ้าเช็ดหน้าเหยาะใส่ฝ่ามือและขยี้แล้วยกสูดดมโอ้ยครับคนที่เคยใช้น้ำมันเหลืองยี่ห้ออื่นมาครับ พอมาดมสมทวินอ้างจี้เสียโอ้ยถึงใจหลายคุณพ่อเอ๋ยเอาเอาเย็กขวดหนึ่งสร้างซื้อนะจะไปฝากเมียว่าท่านเล่าเท่าแล้วว่าท่าน <coughs> โดยเฉพาะขับรถทางไกลนะผมเองนี่ขับรถทางไกลถ้าเผื่อง่วงมานี่ก็อาศัยน้ำมันเหลืองตราต้นโพเนี่ยนะครับสูดดมแก้ง่วงได้ครับ เลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินนะครับของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio ครับ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วเลื่อนปึ๊ดเลื่อนปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy สามารถใช้ได้ทั้งรถเก่านะฮะรถมือสองหรือว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงรถใช้แก๊สรถที่ใช้น้ำมันทั้งเบนซินและก็ดีเซลรถผมทุกคันนะครับเลือกใช้ Easy ครับด้วยความมั่นใจครับนี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสศักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธนะครับแล้วก็ฝั่งวารินก็ร้านรุทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ ความจริงแล้วผมก็ยังมี เรื่องราวของทางด้าน บทวิเคราะห์อยู่นะฮะเรื่องราวของภรรยาท่านรัฐมนตรีครับ ได้ไปลงสมัครนายกอบจ.แล้วก็มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินกับปปช.ปรากฏว่าบัญชีทรัพย์สินของสามีกับภรรยาไม่ตรงกันครับ โดยเฉพาะ ตัว หนี้สินครับ เป็นหมื่นสองหมื่นล้านครับหายไปของสามีบอกว่ามีหนี้อยู่เป็นหมื่นสองหมื่นล้านแต่ว่าของภรรยาหายไปครับ ทางด้านปปช.สอบถามแล้ว บอกว่าเป็นการ ค้ำประกัน ค้ำประกันหนี้คนอื่นนะครับทั้งที่ตัวเองมีทรัพย์สินเพียงแค่เก้าสิบเก้าล้านแต่ว่าสามารถไปค้ำประกันมีเครดิตไปค้ำประกันบุคคลอื่นถึงหมื่นสองหมื่นล้านครับและตอนนี้หนี้สินดังกล่าวหายไปแล้วครับตั้งแต่มาเป็นรัฐมนตรีนี่ครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าเวลาไม่พอก็ประมาณนี้แหละครับ วันนี้นพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ในภาคเช้านะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผมนพพรและก็คุณชลทิศด้วยเช้าวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับค้าขายร่ำรวยอดทน อดกลั้นสู้ๆต่อไปครับสวัสดีครับ